มาต่อกันที่คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาค่ะซึ่งมีบทบาทหน้าที่หลักนะคะในการกำกับดูแลประสานงานและผลักดันการทำงานที่เกี่ยวกับกิจการทหารความมั่นคงของชาติอีกทั้งยังมีการติดตามสถานการณ์ความมั่นคงภายในและภายนอกประเทศค่ะได้มีการจัดงานครบรอบ1ปีของการทำงานนะคะภายในงานค่ะก็มี
ครับ
พลเอก สวัสดิ์ทัศนานะคะสมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐนะคะพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการและแขกผู้มีเกียรติร่วมในงานค่ะซึ่งงานนี้นะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นใจนะคะมีคนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะมากค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านพลเอกสวัสดิ์กันค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณนะครับสำหรับการทำงาน1ปีนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมี2คณะกรรมาธิการนะครับคณะกรรมาธิการแรกก็คือคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็กับอีกคณะหนึ่งก็คือคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาที่ปรึกษาของเราหรืออนุกรรมาธิการก็ตามเนี่ยนะครับ ท่านมาด้วยใจมาช่วยเราทำงานด้วยใจเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะขอบคุณท่านทั้งหลายเหล่านี้ที่มาร่วม มาช่วยเราทำงานในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ขอ ยืนยันนะครับขอปรนนาตัวว่าพวกเรานั้นทำเพื่อประเทศชาติโดยแท้จริงนะครับเราจะทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อสถาบัน พระมหากษัตริย์นะครับศาสนาแล้วก็ชาตินะครับทุกอย่างเนี่ยอย่างเต็มขีดความสามารถของพวกเรา